ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึงหนึ่งสี่หนึ่งแปด
สมบัติ จูถนอมนะครับท่านผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับวันนี้ท่าน มาร่วมในการแถลงพจน์แก้ววิจิตรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหารพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวรรณนะครับผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
นะครับแล้วก็กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองทัพภาคที่สอง ที่จะดำเนินการกำกับการสิบตำรวจน้ำ แล้วก็หน่วยงานความมั่นคง ในจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านรอง
ไปนะครับ ก็ไปที่แยกน้ำก่ำนะครับ ไปที่ ตรงบ้านต้องนะครับ หลังจากแยกบ้านต้องเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้มุ่งหน้าไปทาง นาแกสกลนครครับ แยกนนตูมนะครับ ก็เลยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยวขวานะครับ ไปตรงถนนตัดใหม่กุฉินารายณ์นะครับ มุกดาหารนะครับ ชุดปฏิบัติการของเราก็ได้เข้าไปขับไปประกบอีกครับ หลังจากลงไปตรวจสอบแล้วนะครับ ผู้ต้องหาได้ฉวยโอกาสไหวตัวแล้วก็หลบหนีเข้าไปใน บริเวณใกล้เคียง ซึ่งมันเป็น เป็นหญ้าข้างทางครับ เวลา
กัน ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ กรุณานะครับมาร่วมทำข่าวในวันนี้
วันนี้ นะครับของ หน่วยเรือของนรข.แล้วก็ทีมความมั่นคงของ จังหวัด นะครับที่
ครับซึ่งการแถลงข่าวในวันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านเฉลิมพลมั่งคั่งนะครับท่านผู้ว่าท่านผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง ท่านมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหารพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวรรณนะครับผู้กำกับการสืบสวนจังหวัดภูธรตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับและท่านนาวาเอกพร นะครับไม่ว่าจะเป็นจากสถานีตำรวจภูธรคำจะอีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสามสี่
เพราะว่าจับ บ่บ่ขึ้นละมันมันเพิ่งอันนั้นครับมัน
กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์กองกำกับการตำรวจ
ถึงกิโลนึง
กองกำกับการสิบตำรวจน้ำมุกดาหารนะครับชุดปฏิบัติการข่าวชุดเคลื่อนที่เร็ว
กิโลนึงครับ ยังอันอันนั้นอยู่
กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับรวมถึง
ประชุม
พี่ๆ